สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับสามสาว OTOP เมืองมังกรอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ เราอยู่ที่กลุ่มทอผ้าไทยบ้านหนองสะแกนะคะ ตำบลเขาชัยธงค่ะอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ OTOP ระดับ 5 ดาวของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ โดดเด่นมากค่ะ เรื่องการทอผ้านะคะ เดี๋ยวยังไงค่ะ เรื่องรายละเอียดเชิงลึกนะคะดิวขออนุญาตให้กับพี่ปิยพรค่ะ เป็นประธานกลุ่มนะคะ ช่วยเล่าต่อค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อปิยพรสานนท์นะครับผม เป็นประธานกลุ่มทอผ้ากลุ่มทอผ้า บ้านหนองสะแกเนี่ยเกิดมาในยุคผมนะครับแล้วก็
อืม
เอ่อ นับณปัจจุบันเนี้ยเราได้ผลิตผ้าต่อเนื่องมา ถึง30ปีแล้ว30กว่าปีแล้วครับผม
30 ปี แต่คุณพี่ยังดูหนุ่มๆอยู่เลยนะ30
ครับ ก็ไปเรียนรู้วิชานี้มาตั้งแต่ตัวเล็กๆครับ
ค่ะค่ะ
เอาเข้ามาแล้วก็มีการพอได้อาชีพนี้เข้ามาปุ๊บก็ มาทอเป็นการส่วนตัวอยู่2 ปี
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็มีชาวบ้านรอบข้างเขาก็เห็นมีรายได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
เกิดขึ้นในชุมชนในอะไรเขาก็เลยมาขอเรียนตอนนี้ก็กระจายงานไป ชุมชนใกล้เคียง ทั้งหมด3หมู่บ้านแล้วก็2อำเภอด้วยกันครับผม
พี่ค่ะงั้นก็แสดงว่าเริ่มจากสิ่งที่รักเนาะแล้วก็สามารถที่จะเผยแพร่ความรู้นะคะให้กับบุคคลรอบๆข้างในตำบลรอบๆข้างนะคะได้มีอาชีพเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้น่ายกย่องมากเลยนะคะพี่คะ
ครับผม
แล้วสำหรับผลิตภัณฑ์ผ้าของเราล่ะคะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่เป็นแบบเด่นๆที่มาที่นี่จะต้องสั่งซื้อบ้างคะ
ครับกลุ่มทอผ้า หนองสะแกเนี่ยทำผ้าด้วยกัน2ชนิดก็คืออีกชนิดหนึ่งก็คือทำ
ค่ะ
ไหมประดิษฐ์คือเส้นใยไหมประดิษฐ์แล้วก็ชนิดที่ 2ก็คือฝ้ายปั่นมือแล้วก็เป็นสีธรรมชาติไม่ได้ผ่านการย้อมสีเลยครับ
เป็นเส้นใย ค่ะ
พันธุ์ฝ้ายเนี่ยเราโชคดี อยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเรามีศูนย์วิจัยพืชไร่ตากฟ้าซึ่ง
ค่ะ
เป็นการวิจัยพันธุ์ฝ้าย
ค่ะ
โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ทางกลุ่มก็เอาเส้นใยตัวนี้มาทอนะครับก็ที่จะทอได้ก็มี3สีเป็นฝ้ายพันตากฟ้า4ตากฟ้า5ตากฟ้า6ก็สีน้ำตาลแล้วก็สีขาวแล้วก็สีเขียว
อ๋อ
ซึ่งเราจะมาทอเป็นผ้าตัดเสื้อแล้วก็เป็นผ้าคลุมไหล่
ค่ะ
ครับแต่ส่วนไหมประดิษฐ์เนี่ยเราก็จะมีเป็นผ้าถุงผ้าตัดชุดเราสามารถ ออกแบบลวดลายได้เองจะลูกค้าต้องการลวดลายอะไรที่มันแบบสวยๆหรือว่าอะไรตามสั่งได้เลย
อืม
ครับ
Make to order ได้เลยนะคะ
ครับผมเพราะว่ากลุ่มทอผ้าหนองสะแกเนี่ยคือเป็นกลุ่มที่ ผลิตครบวงจร
ค่ะ
ก็มีการขึ้นได้ยืนด้วยทอผ้าด้วย
ย้อมผ้าด้วยใช่ไหมคะมีในส่วนของการย้อมผ้าด้วย
คือมี ย้อมด้วยครับครับผม ก็มีนครสวรรค์ก็มีที่นี่ที่เดียวครับที่ทำแบบครบวงจรครับ
ค่ะค่ะ สำหรับในส่วนต่อไปค่ะถ้าสมมติท่านผู้ชมค่ะสนใจค่ะอยากจะมาเยี่ยมชมนะคะไม่ว่าในส่วนของโรงทอนะคะซึ่งเรามีกี่จำนวนมากเลยค่ะสามารถที่จะเดินทางมาได้อย่างไรบ้างคะ
ได้ครับ ก็เข้าไป ถ้าไม่เดินทางมาจะถ้าพูดถึงว่าจะดูผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะเดินทางมาดูหรือว่าจะสั่งผลิตภัณฑ์ก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูเข้าไปดูที่เพจของกลุ่มได้กลุ่มทอผ้าไทยบ้านหนองสะแกไทยไม่มียอยักษ์นะครับ
ค่ะ
หรือถ้าพูดถึงว่าอยากจะมาจะเข้ามาที่กลุ่ม ก็จับ GPS มาได้ที่นี่ก็มีปักหมุดไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม GPS ก็
กลุ่มทอผ้าไทยบ้าน
บ้านหนองสะแกไทยไม่มียอยักษ์
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็จะเข้ามาดู
สามารถปักหมุดมาได้นะคะ Google Map ค่ะกลุ่มผ้าทอไทยบ้านหนองสะแกค่ะ
ครับ ครับผม ไปเอาที่โน่นไปให้ของพนักงานเขานู่น เขาทำให้ ถุงก็เนี่ย
อืม แต่อันนี้
ก็จะมีเนี่ย
ยืนไปอย่างนี้ ยืนลุกขึ้นมาอย่างนี้นะ
มีเอาเนี่ยออก ขั้นตอน ผมก็ สมาชิกมาไป
เออ
ตัดยอดมันเลย คนนี้พัฒนามันก็มากันเมื่อวานก็มา มันก็ไม่มี